ครับทุกท่านครับ เที่ยงวันแล้วครับผมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ยังอยู่จุดเดิม ยังอยู่จุดเดิม ไปก้ามปูขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ นะพวกนี้ก็จะนำขึ้นเพิ่มเติม พาท่านมาดูกองตรงนี้นะครับที่ฉายดูเมื่อเช้า ตรงนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่เจ้าของบ้านเขาหรอกชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปแหละนำมาทิ้งข้างทาง ดีนะครับเขาไม่เผา น่าจะเป็นปีแล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ขนาด ท่อนใหญ่ๆเลยนะครับก็จะย่อยสลายหมดแล้วนี่ ข้างในเนี่ยเป็นเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับเป็นดินหมักอย่างดีเลย เพียงแต่ว่ามันแดดจัด นะถ้ามีฝนมาจังหน่อยเนี่ยโอ้โหสุดยอดทีนี้ ตรงนี้ก็จะกลับไปนะครับเนี่ยกดกวาดมาจะกลับไป เป็น สุดยอดของดินของการหมักแบบธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นท่านที่มี ใบไม้กิ่งไม้ก็อย่าไปอย่าไปเผานะครับใจเย็นๆมีมุมบ้านมุมอะไรก็เอาไปกองกองไว้นะ หาสแลนมาล้อมไว้นะครับแต่ส่วนมากเราก็จะใจร้อนเนาะก็จะเผาทิ้งเนาะเผามันก็เป็น มีฝุ่นค่าฝุ่น พี เอ็ม อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับทิ้งทิ้งไว้เนี่ยไม่ต้องไปมีขี้วงขี้วัวเลยหรอกนะถ้าไม่มีนะครับถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวฝนมาบ้างเรามีน้ำอะไรก็สาดสาดใส่ อันนี้ไม่เห็นมีใครมาลดเขาเลยเนี่ยใช่ไหมเขาก็ทิ้งข้างทาง แต่มันก็ใช้เวลาหน่อยเนาะโอเคนะครับผม บุญรักของมิ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับเที่ยงวันแล้วกินข้าวกันหรือยังครับผม ขอทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ